สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ครูชื่อว่าครูนิกศิริการสิทธิบุญเรืองนะคะ ครูสอนในรายวิชาศิลปะค่ะ วันนี้นะคะครูนิกก็จะมาสอนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีนะคะ มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้หลายชนิดมากมายเลย เช่น ดินสอ ยางลบ พู่กัน จานสี สีไม้ กระดาษวาดเขียน เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวครูจะมีรูปภาพตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ พร้อมกับคำอธิบายค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ คือดินสอค่ะ ใช้สำหรับร่างภาพ วาดเส้น และแรงเงา มีลักษณะเป็นแท่งๆนะคะ ก่อนใช้ต้องใช้เหลาโดยเครื่องเหลาก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพที่สองกันเลยค่ะ ค่ะ ภาพที่สองก็คือยางลบนั่นเองนะคะ ใช้สำหรับลบรอยดินสอที่ไม่ต้องการ หรือรอยสกปรกต่างๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูตัวอย่างรูปภาพไปสองรูปภาพแล้วนะคะ ครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ ค่ะ ในใบงานก็จะให้เด็กๆวาดภาพวัสดุอุปกรณ์การวาดภาพระบายสี ที่เด็กๆรู้จักมาห้าชนิดนะคะ พร้อมเขียนชื่อและตกแต่งระบายสีให้สวยงาม เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยในการเขียนชื่อได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูนิกก็จะสอนเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะ ในชั่วโมงนี้ ไว้ชั่วโมงหน้ามาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันต่อนะคะ ค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ